สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับเครื่องผลิตออกซิเจนพกพาของ Horizon รุ่น พี ไฟว์ ที่เป็นแบรนด์ฝรั่งเศสกันนะคะ โดยเครื่องรุ่นนี้นะคะจะเป็นระบบ Pulse Dose นะคะ โดยจะจ่ายออกซิเจนตามจังหวะการหายใจของผู้ใช้งานค่ะ โดยจะสามารถปรับได้ละเอียดถึง ยี่สิบ ระดับด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็ยังออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ทั้งไฟบ้าน ไฟรถ และมีแบตเตอรี่สำรอง standby สูงสุดได้ถึง สาม ชั่วโมงค่ะ ตัว Horizon พี ไฟว์ นะคะ ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกด้วยมาตรฐานการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ ซี อี ไอ ซี อี รวมไปถึง เอฟ ดี เอ ค่ะ และอีกทั้งยังสามารถใช้งานบนเครื่องบินได้ โดยผ่านการรับรองจากองค์กรการบินแห่งชาติ หรือว่า เอฟ เอ เอ เดินทางปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนค่ะ ค่ะ และในส่วนของอุปกรณ์การใช้งานที่ให้มากับตัวเครื่องนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย คู่มือการใช้งานค่ะ สายให้ออกซิเจนแบบเสียบจมูก เอ ซี Adapter แบตเตอรี่ค่ะ แล้วก็เป็นกระเป๋าสำหรับใช้พกพาค่ะ ค่ะ ในส่วนของหน้าจอการแสดงผลนะคะ ก็จะแสดงปริมาณแบตเตอรี่เป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็จะมีตัวเลขบอกระดับอัตราการจ่ายออกซิเจนค่ะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นการแจ้งเตือน alarm ต่างๆ รวมถึงมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่ามีการเปิดเสียงหรือปิดเสียงแจ้งเตือนค่ะ และด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของไอคอนแบตเตอรี่ค่ะ ในปุ่มของการใช้งานนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน สี่ ปุ่มค่ะ ก็จะมีปุ่มบวกลบที่ใช้สำหรับปรับอัตราการจ่ายออกซิเจนค่ะ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง และปุ่มสำหรับเปิดปิดเสียงการแจ้งเตือนค่ะ ค่ะ และในส่วนของวิธีการใช้งานนะคะ อันดับแรกให้ทำการเช็คปริมาณแบตเตอรี่นะคะ โดยทำการกดปุ่มที่รูปแบตตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะขึ้นไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นะคะ หลังจากเราเช็คสถานะแบตเตอรี่กันเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทำการเสียบแบตเตอรี่เข้ากับตัวเครื่องได้เลยค่ะ จากนั้นก็ทำการกดเปิดเครื่องได้เลยค่ะ หลังจากเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะคะ หน้าจอก็จะแสดงเป็นตัวเลขระดับอัตราการจ่ายออกซิเจนค่ะ โดยเครื่องนี้นะคะจะสามารถปรับได้ถึง ยี่สิบ ระดับด้วยกันค่ะ วิธีการปรับนะคะก็สามารถกดปุ่มบวกลบเพื่อที่จะปรับได้เลยค่ะ เครื่องนี้นะคะสามารถปรับได้ทีละ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะ แต่ถ้าหากต้องการที่จะปรับทีละหนึ่งระดับนะคะ ก็สามารถได้ทำได้โดยการกดค้างค่ะ ก็จะเป็นการปรับขึ้นทีละหนึ่งระดับค่ะ วิธีดูแลหลังการใช้งานนะคะ ในส่วนของช่องอากาศเข้าค่ะ แนะนำให้ตรวจสอบอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง โดยจะอยู่ที่ช่องข้างๆของตัวเครื่อง สามารถถอดฝาครอบออก จากนั้นใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดรอบๆตะแกรง จากนั้นรอให้แห้งแล้วประกอบเข้าที่เดิมก่อนนำมาใช้งานค่ะ และในส่วนของสายให้ออกซิเจนแบบเสียบจมูกนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ ควรใช้แล้วทิ้ง แนะนำให้เปลี่ยนเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ